สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องปลานะคะ น้องปลาจะมาทำต้มยำกุ้งนิ่มกินนะคะวันนี้นะคะ ซื้อกุ้งมานิ่มๆอร่อยน่าอร่อยมากเลยค่ะ ไม่ต้องแกะเปลือกนะคะ ตั้งไฟได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ต้มน้ำนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกเผานะคะ เพื่อนๆเคยกินกุ้งนิ่มกันบ้างไหมคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้เราก็ใส่มะนาวลงไปได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกุ้งนิ่มที่น้องปลาซื้อมานะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ไม่ต้องปอกเปลือกกินได้ทั้งเปลือกเลยค่ะ นิ่มๆน่าอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นิ่มมากดูสิคะ นี่ กินได้เลยค่ะ ทั้งเปลือก ไม่ต้องแกะเลยค่ะ กินได้ทั้งตัว น่าอร่อยมากเลย เพื่อนๆคนไหนเคยกิน หรือว่าไม่เคยกินมาแสดงความคิดเห็นกันล่างที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ นี่ค่ะ พอน้ำเดือดกุ้งก็เริ่มสุกแบบนี้เลยค่ะ เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลยค่ะ มะเขือเทศจะใส่ทีหลังนะคะ เพื่อไม่ให้มันเละนะคะ เมื่อมะเขือใส่มะเขือเทศเรียบร้อย ใส่เห็ดเรียบร้อย อร่อยนะคะ น่าอร่อยมากนะคะ แล้วก็คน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 ใส่ต้นหอมนะคะ อันนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ชิมดูปรุงตามรสชาติที่ต้องการนะ น่ากินไหมคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ ลองซื้อมากินกันดูนะคะ กุ้งนิ่มอร่อยมากเลยค่ะ ไม่ต้องแกะเปลือก อันนี้กินได้ทั้งเปลือก น้องปลาชอบมาซื้อมามากเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยมากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องปลาด้วยนะคะ เจอกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ